สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟรานเชสกา และนี่โดนาโต เรามีลูก5คนและแต่งงานมาแล้วเกือบ 18 ปี
การแต่งงานเป็นเครื่องหมายล้ำค่า เป็นภาพสะท้อนถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับพวกเรา และก็ไม่ได้หมายความว่า ความรักของคู่สมรสที่มอบให้กันและกันนั้นจะต้องสมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักของคู่สมรสที่มอบให้แก่กันและกัน เป็นกระบวนการแบบพลวัตแห่งความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ และการปรับเปลี่ยนตลอดช่วงเวลาแห่งชีวิต นี่คือเหตุผลว่าทำไมการแต่งงานต้องการความซื่อสัตย์ การแต่งงานมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงตลอดไป
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นนิรันดร์ในแผนการแห่งความรักของพระองค์ พระองค์ได้มอบความไว้วางใจและฝากไว้กับสามีภรรยาคริสตชน ของประทานแห่งความรักของพระองค์ทำให้เกิดความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แม้ทั้งสองจะเป็นสิ่งสร้างที่เปราะบาง มีขีดความจำกัด และมีบาดแผลแห่งความปวดร้าว แต่ก็ถูกสร้างขึ้นตามภาพลักษณ์และเหมือนกับพระองค์ และเป้าหมายสุดท้ายคือความมั่นคงนิรันดร์และความมั่นคงนิรันดร์นั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านิจนิรันดร์
การแต่งงานเป็นการแสดงออกถึงความจริงจังของการมอบตนเองทั้งครบ ระหว่างคนทั้งสองที่รักกันและกัน ไม่ได้หมายถึงการแต่งงานเพียงแค่ให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าสาธารณะเท่านั้น ที่ต้องมีการเก็บรักษาเอาไว้ บางทีก็ไม่สามารถเป็นที่น่าเชื่อถือได้ หรือไม่มีความแน่นอนซึ่งพวกเรารู้
ความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญเหนือสิ่งอื่นใด พวกเราก็เป็นคู่สมรสที่ตระหนักถึงอย่างพิเศษสุดในเรื่องนี้ เมื่อพวกเราพยายามอย่างมากที่จะสร้างสัมพันธภาพแห่งความรัก ความสนิทสนมกลมเกลียวของเรา การเสวนากันของเรา แต่เราเห็นถึงการอยู่ร่วมของพระหรรษทานอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เช่น หัวใจของเราคนหนึ่งบางลง และแสวงหาการอภัยโทษจากผู้อื่น หรือแม้แต่รอยยิ้มก็เพียงพอสำหรับทำให้ความเย็นชาจืดจางลงไป และคืบคลานอย่างช้าๆไปสู่สัมพันธภาพ หรือบางครั้งลูกของเราคนหนึ่งพูดบางอย่างที่ทำให้เราตลก หรือแม้แต่การกอดด้วยความรักที่ช่วยบรรเทาความตึงเครียดระหว่างเราลง เราได้เห็นการกระทำของพระหรรษทานของพระเจ้าที่ได้ฉุดเรากลับมาร่วมเดินทางไปด้วยกันอีกครั้ง
อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวคืออุปสรรคปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้อนรับพระคริสตเจ้าและแผนการของพระองค์ด้วยใจยินดีในชีวิตของเรา ความกลัวเป็นอุปสรรคปัญหาแต่จงระวังความกลัว
การเสวนาพูดคุยด้วยความใส่ใจ ซึ่งรวมถึงการฟัง การแบ่งปัน ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และแม้กระทั่งช่วงเวลาของการเงียบ ที่เราให้องค์พระจิตเจ้าได้นำทางความสัมพันธ์ของเรา รวมถึงสัญชาตญาณ อารมณ์ ความปรารถนา และความรู้สึกต่างๆ และทั้งหมดนี้ทำให้ความรักของเราเติบโต
ความไม่ซื่อสัตย์ทั้งเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันที่เราทำต่อกันและกัน และต่อความรักของเราที่คู่สมรสได้แสดงออกอย่างชัดเจน ด้วยคำพูดที่ไร้สาระ และเป็นมายาที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เราสองคิดได้ว่าเราสามารถที่จะสร้างบางสิ่งให้เป็นความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงได้ และตลอดนิรันดร์สาระสำคัญในเรื่องนี้ สิ่งที่เป็นไปได้ที่เรามีในฐานะคู่สมรสนั่นคือ ปล่อยให้พันสถานขององค์พระผู้เป็นเจ้าหล่อหลอมพวกเรา
พระศาสนจักรมีความต้องการอย่างแท้จริงในความกล้าที่จะมีความซื่อสัตย์ในชีวิตแต่งงาน ผ่านทางพระหรรษทานของศีลศักดิ์สิทธิ์ ความต้องการของคู่สมรสแต่ละคู่ในการเป็นประจักษ์พยาน เป็นพยานถึงความงดงามของการแต่งงานแบบคริสตชน แม้กระทั่งในยามแห่งความทุกข์ยากต่างๆ และความท้าทายต่างๆ ในแต่ละวัน
ครอบครัวสำหรับพวกเราคือความเต็มเปี่ยมของชีวิต
ความเต็มเปี่ยมของชีวิต